สวัสดีครับ ผมโก้นะครับ Product Specialist นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ Waypoint นะครับ ในตัว Waypoint นะครับ จะมีในรุ่น mini สี่ Pro นะครับ Air สาม แล้วก็ Mavic สาม Series นะครับ มาเข้าขั้นตอนการใช้งานเลยดีกว่านะครับ หลักๆแล้วนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ เราจะต้องตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ ให้เรียบร้อยก่อน อย่างเช่นนะครับ ตั้งค่าเรื่องของตัวนะครับ ความสูงความไกลนะครับ ความสูง อาร์ ที เอช ความไกลนะครับ แล้วก็ความสูงความไกลความสูงสุดความไกลอะไรเงี้ยครับ เราก็จะมีตั้งค่าเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กันชนนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นบายพาสนะครับ เพื่อให้เราเพื่อเวลาเขาทำภารกิจแล้วเจอสิ่งกีดขวางจะหลบแล้วก็ทำต่อให้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในหัวข้อการทำ waypoint นะครับ จะมีอยู่ประมาณ สาม หัวข้อนะครับ อันดับแรกก็คือนะผมกดเข้าตั้งค่า waypoint นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการกำหนดจุดที่จะให้เขาไป นะครับ หรือ mark จุดการบินนะครับ โอเค การ mark จุดการบินมีอยู่ สาม แบบ แบบแรกก็คือสามารถที่จะกดตรง ซี หนึ่ง ตรงนี้ นะเพื่อ mark จุดได้นะครับสองนะครับเคลื่อนกล้องไป นะครับ สามารถกดที่บวกตรงนี้ นะครับ โอเคสามนะครับ สามารถนะครับกดที่ตัวแผนที่ตรงนี้นะครับ จิ้มบวกตรงนี้ได้เลย นะครับ จิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีพอยที่สามให้ นะครับ อ่านี่พอยที่สาม นะแต่พอยที่สามอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่ากับการเคลื่อนกล้องแล้วกดบวกนะครับ โอเค เมื่อเราตั้ง point เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อมานะต่อไปนะครับ เราจะต้องตั้งค่าเรื่องของโหมดกล้อง นะครับ อันแรกคือตั้ง point อันที่สองคือตั้งค่า action ของกล้องว่าอยากให้เขาทำอะไรนะครับ ผมเลือกกล้องที่สองเอากล้องที่หนึ่งก่อนนะครับ เริ่มที่กล้องที่หนึ่ง กล้องที่หนึ่งมันก็จะมีเรื่องของการทำงานของตัวกล้อง อยากให้เขาทำอะไร ผมจะเริ่มใช้เป็นเริ่มบันทึกก็คือเรื่องถ่ายวิดีโอนะครับ ต่อไปนะครับ ความสูงตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า เมตรนะครับ ผมสามารถปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็น point ที่สองและสามได้ด้วยเหมือนกันทีเดียวนะครับ ก็กดคำว่าปรับใช้ทั้งหมด กดตกลง นะครับ ส่วนความเร็วส่วนกลางก็เดี๋ยวไปตั้งในโหมดของการกำหนดการบินก็ได้นะครับ โอเค การกำหนดการบินเป็น point ที่เป็นข้อที่สามนะครับ ต่อมานะครับ มุมมองของตัวโดรนที่จะบินไปนะครับ ผมตอนนี้ตัวโดรนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับจุดแปดองศานะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ตัวโดรนหมุนซ้ายหรือหมุนขวาในขณะที่บินบินบินไหลได้ครับ บินทางข้างบินถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้มันมุ่งหน้านะครับ ตามองศานะครับ เท่านี้นะครับ เราก็กดคำว่าปรับใช้เพื่อให้เป็นทั้งหมดอ่าสาม point นะครับ กดตกลง ต่อมานะครับ ก้มเงยเนี่ย ผมอยากให้เขาก้มลงมาถึงพื้น ผมก็ใช้ลบเก้าสิบองศานะครับ กดปรับใช้ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ทั้งหมดสาม point นะครับ ส่วนซูมจะซูมหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็บินวนนะครับ ถ้าเราไม่ซูมหรือบินวนก็ไม่ต้องกดนะครับ แต่ว่าการซูมบางทีเราอยากจะเขาเรียกว่าทำพวก Dynamic Zoom นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เราก็ back กลับตรงนี้ เรามากดไข่ปลา ไข่ปลาจะเป็นการกำหนดอ่าเขาเรียกว่าการบินนะครับ การบินตรงนี้ความเร็วอยู่ที่เก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะผมเลือกเท่านี้แล้วกันนะครับ ต่อมาบินเสร็จให้เขาบินกลับบ้านนะครับ อาร์ ที เอช นะครับ หรือจะลงจอดหรือจะบินวนก็เลือกดีๆนะครับ แล้วก็เมื่อสัญญาณหายอยากให้เขาทำอะไรนะให้บินกลับบ้านหรือนะครับดำเนินการต่อจนเสร็จ พอเสร็จแล้วค่อย อาร์ ที เอช นะครับ แล้วก็นะครับเริ่มที่จุดไหนจุดที่หนึ่งอ่าผมเริ่มที่จุดที่หนึ่งนะครับอ่าเราลองกด go นะครับ ให้เขาทำงานดูนะครับโอเคนะครับ ความสูงตอนนี้ตั้งไว้ที่ประมาณอ่าสี่สิบกว่านะครับ เราลองดูนะว่าเขามาถึงจุดแรกก่อนนะครับ พอถึงจุดแรกปั๊บ point อ่า point ที่หนึ่งจุดแรกเขาจะทำการก้มกล้องลง เก้าสิบ องศานะครับอันนี้คือ point ที่หนึ่งนะปึ๊บก้มกล้องลงปุ๊บนะครับเขาก็จะเริ่มนะครับทำการอ่ากดบันทึกให้ด้วยเห็นไหมก้มกล้อง เก้าสิบ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วย แล้วก็ลอยลอยไป point ที่สองนะครับอ่าแล้วก็ลอยไป point ที่สามนะครับจนเสร็จ point ที่สามเขาจะเริ่มจุดบันทึกให้เองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดนะครับ มันจะยากแค่ตอนตั้งค่ากำหนดแค่นั้นเอง แต่ครั้งต่อไปง่ายมากนะครับ ใครจะบินก็ได้
Return to home.
โอเค แล้วก็จะเรียกโดรนกลับบ้าน ตัวนี้ก็จะมีพวกฟังก์ชัน เอ อาร์ นะครับ บอกกำหนดทิศทางของตัวโดรนด้วยครับว่าเขาบินมาที่ไหนนะครับ
Landing.
อ่าแล้วก็จะลงจอดนะครับ สมมุติว่าเราบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เก็บโดรนเก็บอะไรกลับบ้านไปหรืออะไรไงอ่าเรายังไม่อยากบินตอนนี้นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนช่วงเวลาบินนะครับตอนนี้โดรนผมกำลังลงมานะครับอ่าสมมติว่าลงจอดอ่าลงจอดปุ๊บนะครับ ผมต้องการที่จะเซฟการบินนี้ไว้นะครับ ก็คือกดตรงรูปนี้ครับปุ๊บนะครับ แล้วก็กดคำว่าบันทึกนะครับ แล้วก็ออกอ่ะเรียบร้อยใช่ไหมต่อมาผมก็จะเริ่มครับทำการบินใหม่ สมมติว่ามาถึงจุดตรงนี้อ่าอยู่แถวๆนี้นะอ่าซึ่งมันไม่ไกลมากนะครับ จากจุดที่เราเคยขึ้นนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้นะ ผมก็แค่นะครับอ่ากดนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับ กดตรงนี้เข้าไปทีนึงนะครับ แล้วก็กดไอ้ตัวรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมเป็นเป็นกระดาษเนี่ยครับ มันจะมีนะครับกำหนดอ่าเขาเรียกว่าไฟล์บินที่เราบันทึกไว้นะครับ เรากดเข้าไป นะครับ มันจะมีเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ เราอาจจะมาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าพอยทุกอย่างยังตรงถูกต้องไหมนะครับ เมื่อกี้พอยที่สามพอยที่สามผมน่าจะลืมกดตั้งค่าเรื่องของการหยุดบันทึก ผมเลือกเลือกเลือกการหยุดบันทึกไว้ด้วยนะครับโอเค เสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะบินนะครับ ผมก็แค่นะครับ กดคำว่าถัดไป แล้วก็กดนะครับ เริ่มต้นนะครับ โดรนเนี่ยจะทำการนะครับเขาเรียกว่า สตาร์ทโดรนแล้วก็บินให้เลยไปยังจุดอ่า point ที่เราตั้งค่าไว้
Take off. Home point updated.
อ่าดู point ที่หนึ่ง ก็จะเริ่มบันทึกให้ก้มเก้าสิบองศา ปึ๊บอ่าเริ่มบันทึกแล้วครับ ลอยไปเรื่อยที่องศาของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด องศานะครับจะลอยไปเรื่อยนะครับ จนถึงพอยที่สามก็จะหยุดบันทึกให้นะครับ พอหยุดบันทึกปั๊บ เราก็จะเข้าสู่ฟังก์ชัน การกำหนดการบินของเราก็คือบินกลับนะครับ หรือ return home
Return to home.
อ่าเขาจะ return home ให้นะครับ อันนี้แค่ตัวอย่าง ดังนั้นเราก็สามารถตั้งค่า point นะครับ กี่ point ก็ได้ ยิ่งละเอียดก็ยิ่งยิ่งยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งยิ่งตรงนะครับ ดังนั้นอ่ะเราก็ลองไปนะครับ ลองตั้งค่าแล้วลองใช้งานดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ ผมก็ขอจบไปอ่าที่เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชันที่เรียกว่าอ่าตัว Waypoint นะครับ เดี๋ยวมารอชมคลิปหน้าว่าจะมีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆนะครับ มาแนะนำให้นะครับสวัสดีครับ